มาดูวิธีการต้มข้าวโพดนะครับ อันนี้เป็นที่ต้มไข่นะครับ มาดูกันว่าจะใช้วิธีต้มข้าวโพดได้กินหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เวลา ผ่านไปก็ น่าจะ เจ็ดนาที ต้มไปเจ็ดนาทีแล้ว ต้มไปเจ็ดนาทีนะครับ ใส่ไปสามฝักเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ นะครับ มาดูกันนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ผ่านไปเป็นเวลาสิบนาที นะครับสิบนาทีเครื่องก็ตัดเองแล้วเหมือนการต้มไข่นะครับดูครับเนี่ย แต่ไข่เขาใช้ประมาณไม่กี่นาทีนะครับ เป็นไข่เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ากินได้หรือเปล่า โอ้โหสุกหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันดูชักปลั๊กก่อน โอ้โหควันขึ้นเลยนะครับ ควันขึ้นนะครับ ร้อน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  นะครับร้อนนะครับ หลังจากที่เราต้มเสร็จนะครับเราก็จะมาลองกินดูว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวลองดู อืม สุกอืม สุกน้องจุ่ม ร้อนครับความ เห็นควันสังเกตดีๆครับสุกแล้ว อืมสุกสุกสุก ไปลองทำกันดูนะครับไปเลยครับ